วันนี้เราจะไปไหนกันครับพิพิพธภัณฑ์กองทัพอากาศอากาศอากาศไม่ใช่อากาศลูกอากาศเออ ที่น้ำอย่างเงี้ยดูดิไม่มีที่ปิดเลยนะขึ้นที่ส่งยังไง Amazing One. Wow. Never know. Wow. Oh, my God, look at this one. It was shot down by an anti aircraft gun during attack on the airport. ที่มีที่ปิดแล้วโอ้โหดูรำนั้นสิว้าวเขาใช้ปืน <Little> star. ชอบอุ๊ยนี่อะไรอน่เยอนอเปล่าเเครื่องแรกของโลกโอ้โหดูดิดูันนี้ Oh my god! Look at the bullet! It's so big! It's so big! Look at my hand! Look at this! Oh my god, we are going out with the airplane! It's like an airplane wow okay come out wow you can go inside the airplane here baby look what i go inside whoa my goodness this is big this yeah, is very very can big look at this seat how can you sit in here in the air can we drive it yes but you have to wait for them to go down what do you tell Wow. Look at this. Goodness. Wow, you guys. A captain. Are you captain? Fasher, are you a captain? Yeah. Wow, what is all this? Wow, cello. Look at all this. Until the end of the ceiling. It's not it's Look at all this switch and Look. Hmm? There are so many switch, huh? Right? It's right? Wow. And how can you do this, special? I don't know. Like mm -hmm. this? Mm -hmm. Can it go? Mm -hmm. Ooh. Okay. เครื่องบินโอ้โหโอ้ว้าว look at this look at this โอ้โหดูอันนี้ยไปพัดยาวมาก ไปพัดยาวมากฮะเอ่อก็ให้ take care of your own เ h ็ดนะป๊ะป๊อี้อะฮ S <S เขาอาจจะไม่ให้นั่งนะโหทรงแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะทำให้ดูหน่อยคะ่ะอ๋อต้องโพอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องดึงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะต้องจริงจังอ๋อนี่เบรกที่เท้าได้ด้วยโอเคอ่ะเชยโล่มาลองดูเชยโล่ดึงไหวปะ่ะลูก ไม,ไ,ไม่ได้เหรอแคปชั่นแคปชั่นไม่มีอุ้ยได้แล้วได้แล้วอุ้ยได้เลยแม่ช่วย <c oughs> อ่ะไ, <c oughs> ไ, <c oughs> ได้ไหมได้ไหม <c oughs> โอเคไปบิ๊กแอบเพลนกันไหม <c oughs> ไปบิ๊กแอบเพลนกันไหมคะไป let's go มาลงไปลำนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นลำนี้นะ

จะลงแล้วใช่ไหมมีสวิชอยู่บนหัวเต็มเลยเต็มเลยใช่ไหมไปลงไปดูคันอื่นใช่ไหมโอเค

ไหนดีคะอยากจะฟลายอันไหนคะเอาอันนี้เหรออันใหญ่เลยเหรอ <c oughs> โอเค Take it down slowly. วว้า <Wow. S 2> นอตเหรออะไรนะอ๋ออันนี้เขาน ขอดูแอปพลเคชนของแต่ละคนหน่อยค่ะเป็นแบบไหนคะอันนี้คือแมนยูโอ้โหแอชเชียแมนูอันนี้ปีกูอันนี้ลูฟชันซ่าอันนี้ปีกูเวัสดีปิกูฮัลโหลปิกูแอฟฟี่แอฟฟีไม่ name is Manuel. Abby. My name is Peeko. Abby.